ครับผม
อ่ะวันนี้มาพร้อมกับฝนเลยค่ะพี่ค่ะ
อ่ะพี่จ๋า พี่
อะไรนะครับผม
วันวันนี้มาพร้อมกับฝนกับพายุเลยนะ
เราต้องมาแบบมาพร้อมกับฝน
เออ
เพราะว่าหลังฝนจะมีแบบว่าแสงสว่างเสมอ
อ
อ่
เออื
มถามถึงความพร้อมหน่อยค่ะในการไปครั้งนี้ค่ะพี่ค่ะ
า ไม่ค่ะ
ครับผมก็ก็ได้ทำที่จริงไปครั้งนี้ใช่ไหมครับ ก็ตัวเพลงจะมีการถ่ายโฆษณาที่นู่นด้วยแล้วก็มีไป
อืม
fashion week ด้วยครับผม
อืม
แล้วก็มีโปรเจกต์พิเศษกับทาง L'Officiel ด้วยครับ
อืมมีรายละเอียดบ้างอะไรบ้างพีทั้งสามสามอย่างโปรเจกต์ทั้งสามกิจกรรมทั้งสามอย่าง
อืม
ก็ก็ถ้าเป็นโฆษณาก็รอติดตามเหมือนกันว่าจะเป็น product อะไรนะครับผมเพราะว่าเราก็เราก็ยังพูดไม่ได้ไงเราต้องไปเดินทางไปถ่ายก่อนนะครับผมแล้วก็ส่วน
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
fashion week นะครับก็จะไปดูโชว์อะไรบ้างอันนี้อยากให้ทุกคนรอติดตามดีกว่าเพราะว่าเราเราจะได้แบบว่าเราลุ้นไปด้วยกันสนุกสนุกไปด้วยกันครับผมแล้วก็โปรเจกต์พิเศษกับ L'Officiel ก็จะเป็นการถ่ายหนังสือเนี่ยแหละครับแต่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกัน
อืม อ่า อืม อืม อ่าฮะ บอกเที่ยว อ่า อืม
ไปรอบเดียวถือว่าคุ้ม
รายละเอียด
เออผมเลยนะ
เลยใช่ไหมพี่
ก็ไปยาวๆเลยครับ
เออ
อันนี้เป็นครั้งครั้งครั้งแรกในชีวิตด้วยที่ไปดู fashion week ที่ปารีส
ใช่ครับผมก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ไปไป Paris Fashion Week นะครับผมแล้วก็เป็นโชว์ผู้หญิงด้วยครับ
อื ม อ่าฮะ
อืม
จะเก็บไอเดียอะไรกลับมาบ้างที
พี่ว่ามันคงเป็น inspiration หลาย ๆ อย่างนะครับผมเหมือนการไปที่นู่นเราอาจจะได้เห็นอะไรต่าง
อืม
ๆ มากขึ้นได้เห็นแบบ
อืม
คือได้เห็นลุคใหม่ ๆ มากขึ้นอะไรเงี้ยการที่เราไปดูอะไรเงี้ยมันก็เป็น
อ่าฮะ
inspire ให้เราอยู่แล้วในการแต่งตัวของเราด้วยครับ
อ่า
อืมเป็นสิ่งที่เราอยากไปดูตั้งแต่ก่อนก่อนหน้านี้อยู่แล้วใช่ไหมพี่
อืม
ก็ก็เป็นอะไรที่เราชอบครับผม
อืม
อืม
ก็ก็ได้มีโอกาสได้ไปดูก็รู้สึกว่าเออก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับผมก็ได้ไปถือว่าไปสนุกสนุกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยครับผมเพราะว่ามันก็ก็มีหลาย ๆ part ด้วยที่พี่ไปทำทั้ง
อ่า
fashion week ด้วยทั้งโฆษณาด้วยโฆษณาก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันในการถ่ายโฆษณาที่ต่างประเทศ
อืม อ่า อ่า
อืม
คาดหวังไหมครับพี่กับสิ่งที่จะได้กลับมา
ไม่คาดหวังไหมพี่รู้สึกว่าพี่ไปพี่ไปแบบเอาความสุขดีกว่าไปสนุกสนุกกับเราดีกว่าครับผมก็ไม่ได้คาด
อืม
อย่าแบบ ไม่ได้คาดหวังว่าแบบเอ้ยเราจะต้องแบบได้อะไรแบบมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับผมถือว่าเป็นเป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วกันครับ
อ่า
อืมเตรียมไปกี่ลุคครับพี่ครั้งนี้
อืมเดี๋ยวครับพี่อ่าฮะ
ก็เตรียมไปจริง ๆ ก็ประมาณหกเจ็ดลุคครับผมแต่ว่าเดี๋ยวไปเอาที่นู่นเพิ่มด้วย
อืม
เออกระเป๋ากี่ใบกระเป๋ากี่ใบ
หลายเออ
กระเป๋าสองใบเองเดี๋ยวค่อยซื้อกลับมาอีก
อืม เออ
หลายคนคาดหวังว่าจะได้เห็นลุคอะไรของพีพี
คาดหวังว่าได้พอมันหนาวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็แต่งตัวโป๊ก็ไม่ค่อยได้ครับผมก็ก็รอดูแล้วกันรอติดตามแล้วกันผมก็จะเป็นแบบ
<laughs> อ่า
street casual casual ปกตินั่นแหละครับ
อ่า
มีเว้าหน้าเว้าหลังให้แฟนๆไหมฮะ
ดูหน้า
เบาหน้าเบาหลังก็รอดูแล้วกัน
เออ
อ่า
คุณกินว่าไงคุณกินส่งกำลังใจเป็นไงบ้างคะ
คุณกิ้นช่วงนี้เขาก็ซ้อม fan meet เดี่ยวเขาครับผมก็ส่งกำลังใจมาให้เนี่ยแหละครับตอนแรกเขาก็เหมือนจะมาส่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่จริงคิวงานวันนี้เขาก็ไม่ว่างด้วย
อืม อืม
เราจะกลับมาทันแฟนมีตของเขาไหม
ครับกลับมาทัน fan meet ของเขาไหม รอติดตาม
<laughs>
ไม่สัญญาไม่สัญญาเออ
เอออ่า เรารู้สึกอย่างไรหลังๆนี่รู้สึกเราเป็นไอคอนทางด้านแฟชั่นไปแล้วทุกคนทุกคนจับตามองเรามากเลยเรื่องแฟชั่น
พี่ว่าเราพี่ว่าตัวพี่เองมีสนุกกับการที่ไปแต่งตัวอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมไม่ไม่ได้โฟกัสว่าจริงๆว่าพี่เป็นตัวพี่เองเป็นแฟชั่นไอคอนนะตัวพี่เองแต่งตัวอย่างงี้มันถึงจะถูกต้องอะไรเงี้ยพี่ว่ามันอยู่ที่แล้วแต่คนแล้วแต่บุคลิกของเขามากกว่าว่าอ่ะเขาใส่อะไรแล้วเขารู้สึกว่าแบบเขาสบายใจใส่อะไรแล้วเขามั่นใจอะไรอย่างงี้ครับผม
อืม อืม อืมอย่างแฟชั่นชุดล่าสุดของโพเอ็มเหมือนพีทำให้แบบว่าแฟชั่นไม่มีคำว่าเพศไปแล้วอะ
โพเอมที่ที่เป็นตัว bodysuit ใช่ไหมครับผมก็พี่ว่ามันมันก็อยู่ที่ว่าเราเราเหมาะกับอะไรอย่างที่พี่บอกเนี่ยแหละครับผมตัวพี่เองพี่ที่จริงพี่ได้
ใช่ใช่ อืมอืม
look จากโพเอมหลาย look มากในในวันนั้นนะครับผมพี่ก็ตัดสินใจเลือกตัว
อืม อืม
bodysuit ตัวนี้เพราะรู้สึกว่าแบบ
อืม
เออมันมันดูเป็นมันดูแบบเหมาะกับเราที่สุดมันดูไปกับบิวกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืมไม่ได้มองว่าจริงๆแล้วการเป็น
อ่าฮะ
bodysuit แล้วเราจะแบบใส่แล้วมันจะไม่ได้เลยอะไรเงี้ยพี่พี่พี่มองแค่ว่าโอเค
อืม
cutting นี้มันเหมาะกับพี่พี่รู้สึกว่าพี่ใส่แล้วมันอาจจะดีสำหรับพี่พี่ก็เลือก
อืม
เหมือนทุกวันนี้แบบว่าภาพภาพของ queen แฟชั่นมันเริ่มชัดเจนขึ้นทุกวันแล้วพี่รู้สึก
เป็นก็อยาก
พี่ชมหรือเปล่า
ไงบ้าง เออ
เอาจริงๆพี่เออ
ก็ก็ดีใจครับผมที่ที่ทุกคนให้ให้การตอบรับดีขนาดนี้ครับผมดีใจที่แบบเออเราอาจจะเป็นแบบคนที่
อืม อืม
inspire ให้หลาย ๆ คนได้อย่างเงี้ยครับผมก็ก็สำหรับตัวพี่เองพี่ก็พี่ก็จะตอบเหมือนเดิมทุกครั้งว่าจริง
อืม
ๆ ก็สนุกไปกับมันเนี่ยแหละครับผมมีความสุขไปกับมันอยากจะใส่อะไรก็ใส่อยากจะแต่งตัวยังไงก็ได้ครับผมมันไม่มีถูกมีผิดอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
ทุกอย่างมันอยู่ที่ความสบายใจของเราความสุขของเราในแต่ละวันมากกว่าครับ
อืม อืมถามเรื่องคอนเสิร์ตนิดนึงบรรยากาศบนเวทีคอนเสิร์ตคุณพิเศษมาด้วยรอบนั้น
ครับผม คนพิเศษ
เออคุณพิเศษยังไงฮะ
เขามาเซอร์ไพรส์นะจริงๆจริงๆก็ไม่รู้มาก่อนว่าเขาจะมาครับ
เออ อืมอืม
รู้รู้ก่อนวันเดียวมั้งรู้วันแป๊บเดียวเองครับ
อืม อืม
ก็ดีใจที่เขามามาเขาก็มา
อืม
support เราตลอดอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเออดีใจที่ที่มีเขาอยู่ข้างๆเหมือนกันเหมือนเขาก็คอย
อืม อืม
support พี่ทุกเรื่องจริงๆครับ
อืม
ใช้เวลามองหาเขานานไหมครับวันนั้น
อืม อืม
วันนั้นเอาจริงๆสารภาพว่ายังหาไม่เจอ
เจออ่าไม่เจอ
เออ
แต่ว่าพอดูในคลิปก็หาเจอ
เจอ
เอ
แล้วเออ
แล้ว
อ
ครับผม
ความรู้สึกเราปริ่มไหมคืนนั้นวันนั้น
ดีใจก็ก็ปริ่มนะครับ เป็นคอนเสิร์ตแรก
อืม
ๆ ด้วยที่พี่แบบเหมือนเป็นคนเดียวแบบไปเดี่ยวๆอะไรอย่างเงี้ยเป็น guest เดี่ยวครั้งแรกอะไรเงี้ยก็ดีใจครับผมที่เหมือนพี่ๆทั้งสี่คนก็ให้ให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ดีอ่ะอืม อืม อืม
ให้เกียรติเราไปแบบพาเราไปเป็น guest ด้วยครับผมดีใจครับ
อืม อืม
เหมือนเพลงก็เลือกออกมาเป็นแบบเพลงเข้าแบบเข้ากับบรรยากาศเลยด้วย
เพลงยืนเพลง อยาก
ก็ตั้งใจเลือกเพลงว่าหนึ่งในไม่กี่คนอะไรเงี้ยเลือกให้เลือกให้แบบแฟนๆทุกคนที่ให้การ
อืมโอ้ยเออ อืม
support เรามากกว่าครับผมก็เหมือนพี่ๆเขาอยากจะถามว่าแบบเราอยากเลือกสักเพลงหนึ่งอยากจะเลือกเพลงอะไรเรารู้สึกว่าเอออยากเลือกเพลงนี้แบบเป็นการแบบว่าตอบแทนแฟนคลับไปด้วยอะไรเงี้
อืม
ได้ถามกินไหมว่าเขา
ยครับ
อืม
อินกับเพลงที่เราร้องไหมครับ
เขาอินไหมอ่ะ
อ่า
เออ
เขาอินสุดๆเลยเหรอ
เออ
เออสุดๆไปเลย
แสดงว่าเขาต้องร้องเพลงนี้ให้พี่สักรอบหนึ่งแล้วล่ะ
เออ
เออ
แต่แต่เราก็อินอินอินมากเหมือนกันนะน้ำตาไหลบนเวทีเลย
อินครับก็ดีใจที่ที่เหมือนทุกคนแบบ feedback มันดีจริงๆเหมือนทุกคนให้การ
อืม อืม อืมอืม
support เราจริงๆแฟนๆก็แบบส่งกำลังใจมาถึงเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราอยู่บนเวทีเรา
อืม อืมอืม เออ
ในฐานะแบบคนที่ร้องเพลงส่งตรงนี้กลับไปพอเราได้รับมันกลับมาเรารู้สึกว่าเออเราดีใจจริงๆที่ที่ที่เรามีตรงนี้ได้ที่เรามาอยู่ตรงนี้พร้อมๆกับเขาทุกคนมากกว่าครับ
อืม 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 ลงจากเลยเวทีไปแล้วก็ยังเอาไม่ได้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนิดนึงไงว่าเรายังค้างๆอยู่
หนึ่ง เออก็มีภาพไปบิวกิ้นไปปลอบเนาะวิ่งไปปลอบหลังเวที
เขาก็วิ่งเอาของมาให้
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยผมก็มาปลอบๆนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับ
เออเป็นไงบ้างไม่ว่าใจ
ของที่เขาให้เป็นอะไรครับพี่พีวันนั้น
วันนั้นรู้สึกจะให้เป็นแบบช็อกโกแลต
อืม
อ่า
อ่าครับผม
เขาปลอบว่าไงวันนั้น
เขาบอกว่าอะไรเหรอครับ
เขาปลอบว่าอะไร
เขาไม่ได้บอกว่าเราบอกเอาเก่งเก่งมากเก่งแล้วนะทำแบบทำดีแล้วอะไรอย่างงี้ครับผม
เออ เออ
ช็อกโกแลตหวานไหมครับวันนั้น
ช็อกโกแลตหวานไหมมันเป็นแบบหวานอมเปรี้ยว
เออ
อ่า
เพราะว่ามันเป็นไส้สตรอเบอรี่ไงเออ
เออ
เหมือนช่วงนี้แบบจับไมค์บ่อยขึ้นร้องเพลงโชว์บ่อยอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างครับ
ที่จริงดีใจนะครับผมคือจริงๆพอหลังจาก
อืม
Summer Sonic มาแล้วพอมาที่ไทยอย่างเงี้ยเหมือนพี่ๆหลายคนก็ติดต่อมาอยากให้เราไปขึ้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าจริงๆดีมากๆเลยสำหรับเราเหมือนเป็นการฝึกเราไปในตัวด้วยเพราะว่าเราก็คงไม่ได้มีโอกาสแบบไปขึ้นคอนเสิร์ตบ่อยๆอย่างนี้หลายๆครั้งในเดือนในเดือนเดียวแต่ว่าเดือนนี้ก็อย่างเดือนนี้ก็สามรอบเลยตั้งแต่ Summer Sonic มาจนถึงแบบพี่สแตมจนถึงซีไอปังหวานเรารู้สึกว่าเออจริงๆมันมันสอนเราด้วยมันทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราได้พัฒนาตัวเองด้วยจากแบบจริงๆพี่ก็เป็นคนแบบว่า
อืม อืม เออ เออ อืม อืม
ตื่นเต้นทุกรอบก่อนจะขึ้นเลยบางทีก็มือสั่นอะไรเงี้ยพอได้ขึ้นบ่อยๆได้ได้เจอพี่ๆหลายๆคนได้ลองเปลี่ยนเพลงแนวเพลงการทำงานอะไรหลายๆแบบไปเรารู้สึกว่าเออเราก็คุ้นชินขึ้นก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีทำให้เราเก่งขึ้นด้วยครับ
อืม
อยากกลับจากปารีสมาคิวแบบร้องเพลงยาวไปถึงปลายปีเลยไหมฮะ
กลับจากปารีสมาก็มีก็มีคอนเสิร์ตอันหนึ่งใช่ไหมครับผมของของที่เราพีไปร้องเปิดให้วงเกาหลีครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีอันอื่นๆด้วยก็ยังไงก็รอติดตามครับผม
อ่า อืม เนี่ย อืมวันนี้มีเวลาจัดแฟนมีตของตัวเองไหม
อืม
มีเวลาที่จริงกำลังหาหาช่วงเวลาจัดอยู่ครับผมคิดว่าน่าจะเป็นปีหน้านะครับ
อืม อืม เอาปีหน้าเลยเหรอหลายแฟนคลับอยากให้ได้ปีนี้นะ
คิด ปีนี้เต็มแล้วจริงๆพี่คือ
เต็มเต็มแล้วเหรอ
คือถ้าปีนี้แบบรับหลายคอนเสิร์ตมากเดี๋ยวแบบซ้อมเนี่ยเราอยากเต็มที่กับมันครับคือพี่รู้สึกว่าเนี่ยจะเป็น
อืม
fan meet เดี่ยวพีพีก็อยากจะแบบ
อืม
ให้เวลามันเต็มที่ซ้อมกับมันให้มันเต็มที่ด้วย
อืม
อ่ะพี่อีกหนึ่งความภูมิใจล่าสุดกับรางวัลที่เกาหลี
ครับ
เออ
อ่ามอบให้เป็นรางวัลอะไรฮะ
เป็น Seoul International Drama Award ใช่ไหมครับ
อืม
อืม
สาขาเป็นเอ่อ Outstanding Asian Star Prize ครับผมก็ ก็ดีใจดีใจมากๆ อย่างปีที่แล้วเราได้เออเป็น Asian Star Prize ใช่ไหมครับ ปีนี้เป็น Outstanding ก็รู้สึกว่าเออจริงๆก็ดีใจดีใจจริงๆที่เหมือนแฟนๆแบบให้ยังให้การสนับสนุนเราอยู่ทั้งๆที่แบบซีรีส์เราอาจจะจบไปแล้ว หรือเราอาจจะเป็นมีผลงาน ไม่ว่าจะผลงานใหม่ๆ หลังจากซีรีส์ทุกๆอย่างอะไรเงี้ยเขาก็ยังให้การ support เราที่ดีเสมออะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจดีใจจริงๆครับผมตอนแรกก็ plan กันไว้ว่าเราจะแบบบินไปรับอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยแบบตารางหลายๆอย่างที่เราแบบพยายาม
เออ
manage แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันมันน่าจะดูแน่นไปแล้วคิดว่าอาจจะแบบไปไปมาๆสุดท้ายอาจจะไป late ทุกๆอย่างเลยแล้วรู้สึกว่าโอเคงั้นก็โฟกัสกับสิ่งที่ที่เรารับไว้ก่อนดีกว่าครับผม
อืม เสียดายไหมมันแบบพลาดโอกาสไป
เออ
เสียดายเสียดายแต่ว่าในใจจริงๆอยากไปรับจริงๆนะครับผมเออที่จริงวางแผนกันแล้วแหละว่า
มั้ย อืม
ว่าถ้าได้จริงๆเราก็ไปรับเพราะเรารู้กับทุกพร้อมทุกคนเลยว่าจริงๆเราจะได้ไม่ได้ครับผมเพราะฉะนั้นมันมันมีหลายๆอย่างที่เราก็
อ่าฮะ
plan ไว้ล่วงหน้าแล้วด้วย
เห็นมีส่งคลิปไปแบบขอบคุณแฟนๆที่โน่นด้วย
ก็
ใช่ครับผมก็มีส่งคลิปไปพอเรารู้ว่าเราได้อะไรเงี้ย
อืม
เราเราไม่มีโอกาสได้ไปเราก็ส่งคลิปไปขอบคุณแฟนๆที่ที่ให้การสนับสนุนเราครับผมที่จริงไม่ใช่แค่ของสำหรับพีนะครับพี่ว่าจริงๆบิวกินด้วยหมายความว่าเราทั้งคู่ที่ที่แฟนๆยังให้การสนับสนุนเราทั้งคู่อยู่ดีใจมากๆครับ
อ่า อ่ะ
อ่ะพี่พี่ขออนุญาตถามถึงดราม่าที่เราถ่ายรูป
มีอะไรถาม
พี่ไม่เคยมีดราม่าใค
กับอิน
เออจริงพี่ไม่มีเนอะ
รนะ
<laughs> ที่อินสารินอยู่ข้างๆเราแล้วเราแบบสะกิดให้เรียกเขาถ่ายรูปอย่างเงี้ยพอพอมีโอกาสได้เห็นข่าวนี้ไหมฮะพี่
ครับผม ได้ที่จริงได้เห็นที่ที่เหมือนว่าน้องนูนิวใช่ไหมครับผมเขาเขามาขอถ่ายรูปด้วยใช่ไหมครับก็ก็ที่จริงคือเหมือนตอนนั้นน่ะก็ดูแฟชั่นโชว์ปกติเนี่ยแหละครับผมงานพี่ก้องคือนั่งอยู่ข้างพี่อินเรารู้สึกว่าพอเขาถ่ายขอถ่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็พอดูในกล้องแล้วว่ามันติดพี่อินด้วยเราก็บอกเอาพี่อินถ่ายด้วยกันไหมจะได้แบบว่าเออมองกล้องทีเดียวอะไรเงี้ยเราเผื่อว่าเราถ่ายไปแล้วแบบเอาหน้าเขาไม่ดีไม่เดินอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแค่สะกิดไม่ได้มีแบบ
อ่า เออ
ไม่ได้มีอะไรแบบ มากกว่านั้นเลยพี่รู้สึกว่ามันก็ปกติที่แบบเหมือนเขาชวนถ่ายรูปพี่ก็เต็มใจให้ถ่ายอยู่แล้ว
เออ
หลังจากอินได้ตอบคำถามไปได้ไปให้กำลังใจกับอินบ้างไหมฮะกับดราม่าที่เกิดขึ้น
อินตอบว่าอะไรนะครับ
อ่า
ที่เราไม่มีไม่มีไม่มีปัญหา
ไม่มี
ไม่ได้
อะไร
ปัญหา
มีปัญหาอะไรกัน
ก็ที่จริงพี่ว่าพี่อินเขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเขาเขาไม่น่าจะเก็บมาคิดเล็กคิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมน่าจะเป็นแค่แบบเออเหมือนเหมือนเป็น
อืม
moment นั้นที่มันผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันก็ไม่มีอะไรจริงๆสำหรับสำหรับตอนนั้นนะครับผมก็ก็
อ่าฮะ
ก็รอบหน้าก็เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยเลยเออ
เออ เออ
แล้วเดี๋ยวหนูขอถ่ายเอง
เออโอเคค่ะ
เออ โอเค